สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลบทสัมภาษณ์ของรอนด้า เบิร์นจากช่อง เจ เช็ตตี้ โดยต้นฉบับของคลิปชื่อว่า Everything You've Been Taught About Manifesting is Wrong ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะแปลได้ว่า ทุกสิ่งที่คุณเคยถูกสอนมาเกี่ยวกับการทำให้สิ่งต่างๆปรากฏขึ้นมานั้นผิดทั้งหมด เอาละครับ ก่อนที่จะไปฟังก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้มีเนื้อหาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่เนื่องจากภารกิจที่ผมต้องทำทุกวันนี้มีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ เลยต้องขออนุญาตแบ่งคลิปเป็นสอง part สำหรับวันนี้เป็น part ที่หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเนื้อหากันได้เลยครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติให้พูดคุยกับหนึ่งในนักเขียนที่ผมชื่นชอบมากๆ เป็นคนที่ส่งอิทธิพลต่อผู้คนเป็นล้านนานกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งคนคนนี้ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับเธอ เพราะย้อนกลับไปในปี สองพันหก รวมทั้งปีก่อนหน้านั้นด้วย ตอนที่ผมกำลังอ่านงานของเธอ และเห็นสิ่งต่างๆที่เธอทำให้แก่โลก ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองจะได้รับโอกาสที่พิเศษเช่นนี้ ดังนั้นผมเลยรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ได้พูดคุยกับหนึ่งเดียวคนนี้ รอนด้า เบิร์น สำหรับคนที่ไม่รู้จักเธอ ผมว่าคงจะมีประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มั้ง เธอเป็นที่รู้จักในนามนักเขียนผลงาน bestseller ระดับโลก จากหนังสือและสารคดีที่ชื่อว่า The Secret งานของรอนด้าช่วยให้คนหลายล้านคนทั่วโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง และผลงานล่าสุดของเธอเป็นหนังสือที่เผยแผ่องค์ความรู้ต่อเนื่อง ชื่อว่า The Greatest Secret ผมเองก็เพิ่งอ่านจบ และขอแนะนำให้คุณซื้อหามาอ่านด้วย เพื่อที่คุณจะได้พบหนึ่งในหนทางในการเข้าถึงความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยตนเอง รอนด้า เบิร์น ยินดีต้อนรับสู่รายการ On Purpose และขอบคุณมากๆที่มานะครับ การได้ฟังสิ่งที่คุณพูดทำให้ฉันน้ำตาคลอเลยค่ะ ในตอนที่คุณพูดว่าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนเป็นล้านๆ มันได้ส่งผลกระทบให้ฉันรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆจนกระทั่งบัดนี้ มันรู้สึกเหมือนตอนที่ฉันได้รับจดหมายจากคนบางคน และด้วยความสัตย์จริง มันเป็นครั้งแรกที่ฉันได้อ่านจดหมายที่เขียนมาบอกว่าชีวิตของคนบางคนได้เปลี่ยนไป ความรู้สึกไม่เคยเปลี่ยนไปเลย และมันก็ส่งผลกับฉันในแบบเดิม มันก็เลยตื้นตันใจมากๆกับสิ่งที่คุณพูดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเจ สุดยอดเลย ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ เพราะผมเองก็รู้สึกคล้ายๆกัน ว่ามันช่างเป็นโอกาสที่เป็นเกียรติ และรู้สึกถ่อมตนมากๆ ที่ได้มีโอกาสสร้างผลกระทบให้กับใครก็ตาม ผมชอบมากๆที่ได้ยินคุณพูดเช่นนั้น มันงดงามมากๆ ผมได้ยินมาว่าคุณได้ย้ายบ้านไปแล้ว ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับ งั้นผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ครับ เพราะการย้ายบ้านมันเป็นเหมือนการเดินทางที่น่าสนใจด้วยตัวมันเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านที่เกี่ยวกับร่างกาย จิตใจ อารมณ์ จิตวิญญาณ ผมเลยอยากถามว่าการย้ายและการเดินทางในแต่ละระดับของคุณเป็นยังไงบ้างครับ ฉันชอบมากเลยค่ะ เพราะคุณจะลงเอยด้วยการโยนสิ่งของทิ้งออกไปมากมาย ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้สิ่งนั้นอีกแล้ว ดังนั้นมันเลยเหมือนเป็นการทำความสะอาดที่ดี บางครั้งฉันก็แจกจ่ายสิ่งของออกไป เพราะไม่ต้องการมันอีกแล้ว แต่รู้อะไรไหมคะ ฉันก็แค่ย้ายไปอยู่บ้านข้างๆจากบ้านเดิมเท่านั้น เชื่อไหมล่ะคะ ตอนนี้ฉันอยู่ในที่ดิน แปดสิบห้า เอเคอร์ ที่มีสวนผลไม้ มีอะโวคาโด มีเลมอน และหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้ฉันต้องใช้เวลาเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ มันเป็นวิธีที่ชีวิตและจักรวาลได้จัดเรียงสารพัดสิ่งที่ฉันรักเอาไว้ด้วยกัน ที่นี่มีเตาผิง มีกวางเดินอยู่ทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่มาจากออสเตรเลียแบบฉัน เราไม่มีกวาง มันเลยสุดยอดมากที่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วเห็นกวางอยู่นอกหน้าต่าง มีกระรอกกระโดดไปมา มันสวยงามมากๆ ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆด้วย มันเหมือนเป็นสิ่งใหม่ๆ แต่ในเวลาเดียวกัน คุณก็พาตัวคุณเองไปได้ทุกที่ ใช่ไหมล่ะคะ มันก็เลยดีมากๆที่ได้ทำงานกับตัวตนที่อยู่ภายในตัวเอง เพราะเมื่อคุณพาตัวของคุณไปกับตัวเอง คุณจะมีชีวิตที่สุดยอดมากๆ อะไรเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขมากๆที่ได้ปล่อยออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพหรือทางอารมณ์ อะไรเป็นสิ่งที่คุณค้นพบอีกครั้ง สิ่งที่คุณเองอาจหลงลืมไปแล้ว สิ่งที่คุณตื่นเต้นที่ได้พามันไปกับคุณด้วยครับ ที่จริงแล้ว ฉันเคยย้ายบ้านมาตั้งแต่ปีก่อนหน้า ดังนั้นฉันก็เลยมีแผนการที่ใหญ่มาก ตอนที่ย้ายไป ที่จริงฉันเคยอาศัยอยู่ในบ้านที่ใหญ่มากๆมา สิบห้า ปีแล้ว มันน่าอัศจรรย์มาก เพราะฉันเอาแต่ไล่แจกของให้คนอื่นไปทั่ว คุณอยากได้อันนี้ไหม อยากได้อันนั้นไหม ฉันแจกของทุกอย่างไปหมดล่วงหน้าตั้งแต่ปีก่อนแล้ว สิ่งที่ฉันรักเกี่ยวกับบ้านหลังที่เคยอยู่ก็คือ ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกทุกๆวัน รวมทั้งบ้านนั้นก็ยังมีต้นส้มอยู่ทุกๆที่ ดอกส้มมันสุดยอดมากๆ เจคะ ฉันคิดว่าทุกสิ่งที่ฉันรักในชีวิตตัวเองมันประหลาดเหมือนกันนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เงินสามารถซื้อหามาได้ บ้านเก่าฉันมีแสงสว่างที่งดงามมากๆ แต่มันไม่มีเตาผิงเหมือนบ้านหลังใหม่ บอกเลยว่าฉันรักเตาผิงมาก รวมทั้งทิวทัศน์ต่างๆก็น่าเหลือเชื่อ ฉันชื่นชอบมากๆด้วยค่ะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างได้ถูกจัดเตรียมไว้ให้ฉันในบ้านหลังใหม่นี้หมดแล้ว ฉันแจกของส่วนใหญ่เช่นเสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทำนองนั้น รู้ไหมคะ ตอนที่ฉันย้ายจากออสเตรเลียมาอเมริกา ก่อนที่ The Secret จะถูกปล่อยออกมา ฉันมาที่นี่เพียงแค่กระเป๋าเดินทางสองใบแค่นั้นเอง ฉันจากบ้านจากทุกสิ่งที่เคยสะสมเอาไว้ น่าจะเก็บเอาไว้สัก ยี่สิบ ปีมาแล้ว ฉันทิ้งทุกๆอย่างไว้เบื้องหลังทั้งหมด และมาที่นี่ด้วยกระเป๋าเพียงแค่สองใบเท่านั้น ฉันมีความรู้อยู่ภายในขึ้นมาเองว่า สหรัฐอเมริกาจะต้องเป็นประเทศแรกที่ปล่อย The Secret ฉันก็เลยมาที่อเมริกาก่อน ต่อมาฉันก็แจกของทุกอย่างที่อยู่ออสเตรเลียไปจนหมด ไม่เหลืออะไรเลย ยกเว้นก็แต่มีของอยู่สองอย่างซึ่งพิเศษสำหรับฉันมาก ที่ฉันขอให้เขาส่งตามมาให้ทีหลัง หนึ่งในนั้นเป็นผ้าลายประดับที่คุณเห็นอยู่ด้านหลัง ฉันรู้สึกว่าตัวเองได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแจกของแล้วล่ะค่ะเจ ตอนนี้ตัวฉันไม่ได้ยึดติดอะไร โดยเฉพาะกับสิ่งของต่างๆอีกต่อไปแล้ว ฉันเคยยึดติดสิ่งต่างๆมาหลายสิบปี ที่สุดแล้วการยึดติดก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะคะ ที่นี่มีพื้นที่เปิดโล่งมากมาย ซึ่งฉันว่ามันสะท้อนตามสภาวะภายในของฉันเอง สำหรับการเดินทางของหนังสือ The Greatest Secret ก็เหมือนมันคืออิสรภาพและการเปิดกว้างไปสู่อีกชีวิตหนึ่งที่มีความเชื่อ มีความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตโดยรวม ว่าชีวิตอยู่ในการควบคุมทุกอย่าง งั้นเรามาคุยกันเรื่อง The Greatest Secret นะครับ ในช่วงแรกของหนังสือเล่มนี้ คุณได้แบ่งปันแนวคิดที่งดงามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่บล็อกเราจากความลับที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือความเชื่อ สิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ แม้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายจาก The Secret แต่คุณก็ยังไม่หยุดที่จะตามหาความลับที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ซึ่งคุณก็เรียกว่า The Greatest Secret คุณบอกว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่บล็อกเราจากความลับนี้ตลอดมา ลองบอกได้ไหมครับว่าความเชื่อที่ว่านี้มาจากที่ใด และทำไมมันถึงได้ติดแน่นอยู่ในตัวพวกเราทุกๆคนครับ ความเชื่อที่ว่าคือความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับเรานั้นแบ่งแยกกัน เรานั้นเป็นเพียงปัจเจก และสิ่งที่ประกอบมาเป็นตัวเราเป็นเพียงแค่ร่างกายและจิตใจเท่านั้น ฉันคิดว่าคนส่วนมากก็คิดว่าเราเป็นเพียงร่างกายและจิตใจ และเรามีชื่อที่ถูกตั้งให้ และเรื่องราวในชีวิตของพวกเรา เช่น ฉันเกิดที่นี่ พ่อแม่ทำแบบนี้ ตัวฉันประกอบอาชีพนี้ และพี่น้องก็เป็นแบบนี้ มันคือเรื่องราวที่เราระบุมันขึ้นมา และพกพาไปไหนๆกับเราด้วย และเรื่องราวเหล่านั้นไม่เกี่ยวเลยว่าเป็นเรื่องอะไร หรือชีวิตจะเลิศหรูเพียงใด มันเทียบไม่ได้เลยแม้แต่น้อย กับตัวตนที่เราเป็นจริงๆ เรามีความเชื่อว่าตัวเรานั้นจำกัด โดยสรุปคร่าวๆก็คือ เรานั้นเป็นปัจเจกที่จำกัด เราเกิดแล้วก็ตายไป ทั้งที่ความจริงแล้วเราเป็นมากกว่านั้น แน่นอนว่าเราย่อมมีประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นจริงๆ เราไม่เคยเกิดและเราไม่เคยตาย เราเป็นในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราพยายามดิ้นรนที่จะเป็น เราคือภูมิปัญญาทั้งหมด คือความงดงามทั้งหมด คือความสุขทั้งหมด เราคือความรักที่บริสุทธิ์อันปราศจากการตัดสินใดๆทั้งสิ้น เราคือความสมบูรณ์ คืออิสรภาพสูงสุด นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมอิสรภาพถึงได้มีความหมายต่อเรามากมายนัก เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต่อสู้และดิ้นรนเพื่อให้เป็นอิสระ และเราก็มีองค์ความรู้ในแบบองค์รวมในสรรพสิ่ง ในชั่วขณะของการรู้แบบนั้น เราจะตระหนักว่าตัวเราเป็นอมตะและกำลังมีประสบการณ์อยู่ในรูปกายนี้เพียงเท่านั้น มันคือความเชื่อที่ว่าเราเป็นปัจเจกที่เกิดมาและตายลงอย่างแบ่งแยก และจิตใจของเราก็ตอกย้ำเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความคิดและทุกๆสิ่งที่เราพูดออกมา และโลกภายนอกก็ยืนยันเรื่องการแบ่งแยกนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นเดียวกัน แต่เราไม่มีข้อจำกัด เราสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งยวด ซึ่งฉันไม่ได้พูดถึงชื่อหรืออัตตา เพราะเราทุกคนก็สามารถมองเห็นได้ว่า อัตตาสามารถส่งผลให้เกิดปัญหาได้มากมาย อัตตาต้องการได้รับการยืนยัน การรับรอง ต้องการเป็นจุดสนใจ มันอยากจะเป็นฝ่ายถูกอยู่ตลอดเวลา มันชอบตัดสินอยู่เสมอ ซึ่งอัตตาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องมายึดติดหรือพิสูจน์อะไร เนื่องจากแท้จริงแล้ว เราคือรูปธรรมที่สุดยอด เต็มเปี่ยมด้วยความสุขอย่างมากมาย เราสามารถใช้ชีวิตด้วยการเป็นมนุษย์ในแบบปัจเจกที่กำลังมีประสบการณ์ของมนุษย์ แต่มาจากมุมมองของรูปธรรมที่ไร้ขีดจำกัด แล้วเราจะไม่ถูกแตะต้องจากสิ่งใดๆที่เป็นลบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะสามารถคงความสุขเอาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม นี่คือการเดินทางของฉันจาก The Secret มาสู่จุดที่อยู่ในตอนนี้ ในครั้งนั้นฉันเฝ้าค้นหาอยู่ทุกๆวันตลอดเจ็ดวันต่อสัปดาห์ ว่ามันมีกฎอะไรหนอที่คอยควบคุมจิตของเราเอาไว้ นั่นจึงทำให้ยังมีอะไรอีกมากที่รอคอยการค้นพบ ฉันไปค้นหาในศาสนาและองค์ความรู้แบบโบราณ อ่านหนังสือเป็นพันๆเล่ม กระทั่งถึงปี สองพันสิบหก ที่ฉันได้มีประสบการณ์ของการตระหนักรู้ว่าเราคือใคร มันเหมือนกับว่าทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นมันมาก่อน ฉันพลาดมันไปได้ยังไง และตั้งแต่ตอนที่ได้พบนั้น ได้บังเกิดความสุขที่เพิ่มพูนขึ้นจากภายใน และทุกอย่างที่ฉันทำตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบ ความสุขนั้นก็ได้ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ และฉันเริ่มรู้สึกว่าผู้คนที่เคยทำบางอย่างที่รบกวนฉันอย่างมาก ตอนนี้มันกลับไม่รบกวนอีกต่อไปแล้ว เรื่องบางอย่างไม่รบกวนฉันอีกแล้ว ฉันพบว่าตัวฉันไม่ได้ตอบโต้อะไรจากชีวิตอีกต่อไป การตอบโต้ การโต้แย้งต่างๆหายไปหมด ฉันโอเคกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ทุกอย่าง ปล่อยวางได้ทุกเรื่อง รวมทั้งความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดด้วย แล้วเราจะเป็นอิสระกับชีวิตได้อย่างแท้จริง มันคือสวรรค์บนดิน หรือนิพพาน มันคือชีวิตที่เรารู้ว่าเราไม่ตาย แน่นอนว่าร่างกายจะสูญสลายไปอย่างแน่นอน แต่ตัวเราที่แท้จริงไม่ได้สูญไป นั่นแหละค่ะ คือการเดินทางของฉัน ดีมากๆเลยครับที่ได้ยินแบบนั้น ตัวผมเองก็โชคดีมากๆที่อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้เรื่องภูมิปัญญานั้น ตั้งแต่ตอนอายุ สิบแปด ผมได้พบกับพระสงฆ์และได้ใช้ชีวิตอยู่กับท่าน ก่อนที่ตัวผมเองก็บวชเป็นพระอยู่ที่อินเดีย สาม ปี ก่อนจะเดินทางไปทั่วยุโรปตอนอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ปี คัมภีร์ที่เราศึกษาไม่ว่าจะเป็นพระเวทหรือพระควัตคีตาได้ทำให้ผมได้พบอย่างน้อยก็เป็นแง่ขององค์ความรู้ เพราะผมเชื่อว่าแนวคิดเหล่านี้เริ่มต้นด้วยการเป็นองค์ความรู้ก่อนที่จะเกิดการตระหนักรู้ขึ้นมา พูดได้อย่างถูกต้องเลยค่ะ และฉันคิดว่าในปี สองพันสิบหก มันได้เกิดการตระหนักรู้ว่าตัวเองคือใคร แต่ถามว่าฉันได้ใช้ชีวิตไปตามนั้นอย่างสมบูรณ์เลยไหม ตอบว่าไม่ใช่เลยค่ะ จำได้ว่าฉันนึกขึ้นมาว่าพระเจ้าสิ่งที่อยู่ในตัวฉันมันหายไปแล้ว และที่จริงมันไม่น่าจะหายไปได้ เพราะมันคือคนที่คุณเป็น และคุณก็จำเป็นต้องเดินทางด้วยเส้นทางที่แตกต่างออกไป ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย คนบางคนได้ยินสิ่งนี้ จากนั้นเขาก็สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นไปได้ตลอด และมีความสุขกับชีวิตด้วย ฉันเคยได้รับจดหมายของใครบางคน มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันกับคุณ สำหรับฉันแล้ว มันก็ยังมีการเดินทางเพิ่มขึ้นอีก แน่นอนว่าเรื่องขององค์ความรู้นั้นมันคือจุดเริ่มต้น ไม่มีอะไรที่ผิดในเรื่องนั้นเลย นั่นแหละค่ะ คือจุดที่คุณเริ่มต้น จากนั้นคุณจำเป็นต้องใช้ความเพียรในการสังเกตว่าคุณคือใคร สังเกตการรับรู้ สิ่งหนึ่งที่สามารถเริ่มได้เลยก็คือ การถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกตัวอยู่หรือไม่ แม้กระทั่งใน The Secret ฉันก็พูดเรื่องนี้ว่า คุณต้องจดจำไว้เสมอ ให้รู้สึกตัวอยู่ตลอด จงกลับมาสังเกตว่าคุณคือใคร ที่น่าสนใจก็คือ เมื่อคุณได้สังเกตว่าคุณคือใคร มันจะเกิดอาการผ่อนคลายทั่วทั้งตัว นั่นจึงหมายความว่าก่อนหน้านี้ คุณมีความเครียดอยู่ในตัวเอง คุณอาจยึดติดกับชีวิต เกรงไปหมดอะไรแบบนั้น ตอนนั้นฉันตื่นเต้นที่ได้รู้ว่ามันคือความสามารถสุดยอดที่เราทุกคนมีอยู่ แล้วฉันก็ได้เห็นคนอื่นที่ต้องประสบความทุกข์ ที่จุดนั้นมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะตัวคุณอยากให้ความช่วยเหลือกับทุกๆคน เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป ฉันจำได้ว่าพอรู้สึกว่ามันหายไปแล้วเลยเกิดคำถามว่าทำไมฉันจึงไม่สามารถมีมันได้ตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงตอบกลับว่านั่นเพราะเธอยังทุกข์ไม่พอยังไงล่ะเธอต้องทุกข์มากขึ้นอีกสักหน่อยแล้วมันจึงจะมีความหมายมากขึ้นกับเธอมากกว่าสิ่งอื่นใดในชีวิตและมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วพอถึงปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันมันก็เป็นเหมือนสวรรค์ดีๆนี่เอง ผมจำได้ว่าได้เรียนรู้คำนิยามที่คุณเพิ่งอธิบายไว้อย่างงดงามว่ามันคือสัตชิตอนันดาแนวคิดก็คือพวกเราทั้งหลายเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้อันเป็นนิรันดร์และเต็มไปด้วยความสุขเบิกบานหนึ่งในวิธีการที่เราใช้ในการฝึกเพื่อการทำความเข้าใจในเรื่องนี้ก็คือนี่หมายถึงตอนที่ผมกำลังบวชอยู่นะครับนั่นคือเราไม่มีกระจกอยู่ในอาสมเลยและเมื่อไม่มีกระจกเพื่อมาสะท้อนตัวเองเราก็จะสูญเสียความคิดที่คุณสร้างให้กับตัวตนกายภาพเพราะคุณไม่สามารถไปเช็คได้เลยว่าตัวเองดูเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจำได้ว่าตอนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วคุณก็ใช้คำที่งดงามมากๆในเรื่องของการรู้สึกตัวในหนังสือ The Greatest Secret ผมจำได้ว่าผมเขียนมันไว้ในโพสต์อิทและแปะมันเอาไว้ที่โต๊ะข้างเตียงและจุดที่ผมแปรงฟันว่า ฉันคือการรู้สึกตัว เพื่อให้มันเป็นสิ่งที่คอยมาย้ำเตือนผมว่าตัวของผมไม่ใช่ร่างกายนี้ สุดยอดมากๆคนอื่นควรทำตามเลยนะคะยอดมากๆเลยฉันคือการรู้สึกตัว เพราะจิตของคุณมันอยู่ในการรู้สึกตัวอยู่แล้วจิตของคุณอาจยังไม่เข้าใจคำว่าการรู้สึกตัวก็ได้ แต่ชั่วขณะที่คุณพูดว่าฉันรู้สึกตัวอยู่ไหมหรือฉันคือการรู้สึกตัวนั้นจิตใจก็จะสามารถสงบนิ่งได้อย่างรวดเร็ว เมื่อจิตนิ่งมันจะเกิดภาวะของการตระหนักรู้หรือเกิดสติหรืออะไรก็ตามที่ชื่อที่ใช้เรียกขานไม่ใช่เรื่องสำคัญ รู้ไหมคะฉันพยายามหาคำที่เรียบง่ายที่สุดเพื่อให้ผู้คนได้บังเกิดความเข้าใจแต่ในชั่วขณะที่จิตใจทำงานนั่นแหละค่ะคือการรู้สึกตัวชอบมากเลยค่ะที่คุณพูดว่าฉันคือการรู้สึกตัว ขอบคุณครับนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ตอนผมอ่านหนังสือของคุณผมบังเกิดความรู้สึกที่มีความสุขมากๆเพราะตอนที่คุณแบ่งปันความลับที่ยิ่งใหญ่ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างที่สุดผมไม่คิดว่าจะมีความลับอะไรที่ลึกไปกว่านี้อีกแล้ว พวกเรามักได้รับการบอกกล่าวว่านี่เป็นบทเรียนแรกที่คุณควรเรียนและอีกบทเรียนที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนั้นตลอดไปนั่นคือการพากเพียรฝึกฝน ระหว่างที่อ่านหนังสือมันช่างงดงามมากๆสำหรับผมเพราะ ผมสามารถมองเห็นได้เลยว่า คุณมีความใส่ใจผู้คนและเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินมากเพียงใดและคุณพูดไว้อย่างงดงามในหนังสือว่าที่จริงแล้วเราเป็นอิสระและเรามีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์แต่เราเองนี่แหละที่เป็นผู้จำกัดตัวเองเอาไว้ การที่เราคิดว่าร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่ทำให้เราปลอดภัย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ร่างกายและจิตใจเป็นกรงที่กักขังเราเอาไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัยนั่นเอง ใช่เลยค่ะ และในปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้เป็นอย่างดี เมื่อคนส่วนใหญ่เคยมีความคิดที่ว่า หากเราทำงานให้หนักมากๆ เพื่อสะสมสิ่งต่างๆ มีเงินในธนาคารเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในโลกที่มาเขย่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันแสดงให้เห็นเลยว่าอะไรคือสัจธรรม ซึ่งนั่นก็คือ เราไม่มีทางพบความปลอดภัยหรือความมั่นคงในโลกได้เลย และสาเหตุที่ไม่พบก็คือ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ผู้ที่รู้เรื่องนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งเดียวที่ปลอดภัยและมีความมั่นคงในการดำรงอยู่ เราพยายามที่จะได้รับสิ่งต่างๆจากภายนอก เพื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่ภายใน และนี่ก็ไม่ได้พูดถึงว่าเราไม่ควรมีความสุขกับโลกภายนอก ซึ่งมีสิ่งอัศจรรย์มากมาย ประสบการณ์บนโลกนี้มีอยู่เพื่อให้เราสนุกไปกับมันในทุกหนทางเท่าที่เป็นไปได้ แต่การได้รู้ว่าตัวของเราคือใคร แทนที่จะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตหาสิ่งมาคอยเติมเต็มจากภายนอก ซึ่งจะไม่มีทาง work แน่ๆ แค่คุณใช้เวลาเพียงเล็กน้อย กลับสู่ภายใน มันอาจเป็นการตื่นนอนขึ้นมาแล้วพูดว่า ฉันคือการรู้สึกตัว หรืออาจถามตัวเองว่า นี่ฉันกำลังรู้สึกตัวอยู่หรือไม่ หนึ่งในวิธีการฝึกฝนที่ฉันมองว่ายอดเยี่ยมมากๆ เป็นสิ่งที่ตัวฉันเองทำด้วย ซึ่งเหล่าครูทั้งหลายในหนังสือ The Greatest Secret และจาก The Secret ทุกๆคนได้มีส่วนช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนฉันก็ติดตามต่อเป็นเวลาหลายปีหรือหลายเดือน แต่ครูเหล่านั้นได้มีส่วนสำคัญมากๆต่อชีวิตของฉัน แบบฝึกจากใน The Greatest Secret ที่ส่งผลดีมากให้แก่ฉัน และขอแนะนำให้ทุกๆคนได้ทดลองทำ เรื่องเหล่านี้เรามักถูกบอกว่าไม่ให้ทำ สิ่งนั้นก็คือ จงอย่าได้ต่อต้านอารมณ์เชิงลบของตัวเอง และจงทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือ จงต้อนรับมัน การต่อต้านคือการผลักออกไป การต้อนรับคือการปล่อยและโอบรับมันเข้ามา เพราะว่าสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากที่สุดจะบังเกิดขึ้น เมื่อเราโอบรับมัน เรายินยอมให้มันเข้ามา อย่าได้พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ไม่ต้องทำอะไร แค่ยินยอมเท่านั้น แค่นั้นล่ะค่ะ แล้วมันจะระเหยไปจนหมด มันจะหายไปหมดสิ้น ยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งระเหยไปได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น เพราะตอนที่ฉันเริ่มต้นจะรู้สึกถึงอารมณ์ที่เข้มข้น แล้วมันจะคงอยู่สัก สามสิบ วินาที หรือ สี่สิบห้า วินาทีก่อนที่มันจะหายไป แต่เมื่อฉันยิ่งยอมรับมันเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งอ่อนลงไปเท่านั้น มันจะอ่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณจะไม่มีมันอยู่ในตัวอีกต่อไป และคุณจะไม่รู้สึกถึงมันอีกแล้ว งั้นช่วยอธิบายหน่อยครับ ตามที่พูดไว้ในหนังสือมันหมายความว่าอะไรในการโอบรับและต้อนรับอารมณ์ในแง่ลบ แล้วจะฝึกฝนได้ยังไง นั่นเพราะผมเห็นด้วยกับคุณมากๆ เพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ เพราะทุกวันนี้มันมีแต่สิ่งลบๆมากมายเกิดขึ้นในโลก แค่ดูข่าวก็เครียดแล้ว เราจะสามารถต้อนรับมันได้ยังไง ซึ่งผมเห็นด้วยกับคุณว่าเราต่อต้านมันอย่างสิ้นเชิง เราไม่อยากมีความรู้สึกอะไรที่เป็นลบ แล้วเราจะทำได้ยังไงกันครับ เอาละครับสำหรับ part ที่หนึ่งก็ขอจบเนื้อหาลงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามคำเฉลยของรอนด้าเบิร์นนะครับ ว่าเราจะจัดการตัวเองได้ยังไง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ อ้อ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ